That boy is Benihana.
Purchase your tracks today.
สวัสดีครับ ได้มารีวิว จักรยานพลังงานหมุนเวียน เป็นโป
สเปคคร่าวๆนะเป็น
รเจกต์ของวช3แผนกไฟฟ้ากำลัง เทคนิคลำปางนะครับ ก็จะอธิบายคร่าวๆนะครับ ก็มี มอเตอร์ แล้วก็เป็นตัว generator แล้วก็มีคันเร่งนะครับ คันเร่ง เร่งได้เบรก ไฟหน้า แล้วก็จะมี ที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือนะครับ ชาร์จได้ ครับ แล้วก็มีที่วัดโวลต์นะครับ เป็นตัววัดโวลต์นะครับ เดี๋ยวลองเปิดกันดีกว่านะครับ ก็เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็มันจะ เป็นตัวสับสวิตช์นะครับ ถ้าสับขึ้นเราจะได้โวลต์ที่ เป็น 24 โวลต์ครับ นี่เป็นแบตในแบตเป็น 25 นะครับ แล้วก็ถ้าเราสับลงนะครับ ตอนนี้สับลง เราก็จะได้โวลต์อยู่ที่ 12 โวลต์กว่านะครับ ครับผม ตัวถ้าเป็น 12 โวลต์เราจะใช้กับตัวที่ชาร์จ แบตเตอรี่มือถือนะครับ แต่ถ้าเราใช้ 26 24 โวลต์ 25 โวลต์กว่า เราจะได้เป็นใช้มอเตอร์นะครับ เดี๋ยวลองเร่งนะครับ
รถแรงนะครับ
ครับผม เมื่อเรา
โชว์แต่โชว์แต่
ก็เป็นไฟหน้านะครับ นะครับ เมื่อเราใช้ ไฟ 24 โวลต์ขับมอเตอร์ครับ มอเตอร์ทำงานก็ทำให้ล้อหมุนไปด้วยนะครับ เมื่อล้อหมุน ตัว gen ที่อยู่ติดกับล้อนะครับ ก็จะทำงานไปด้วย จึงทำให้ไฟตัวนี้เป็น gen 68 วัตต์นะครับ ก็จะได้ไฟอยู่ 12 โวลต์กว่าๆนะครับเพื่อคอมโหลด ครับ เมื่อใช้ไอ้มอเตอร์ ไปหมุนล้อนะครับ gen ก็จะทำงานปุ๊บ ก็ผลิตไฟฟ้าเข้ามาในแบตเตอรี่ต่อนะครับทำให้ จาก ที่ใช้แบตเตอรี่ ประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆถ้าเพิ่มแบตเข้าไปก็จะได้อยู่ที่
เพิ่มเจนเข้าไป
4 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ